สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันบ้านสวนคุณยายคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ไปเก็บเห็ดบดให้คุณยายก่อน ไปเก็บเห็ดบดให้คุณยายก่อนค่ะ เก็บเห็ดบดคุณยายได้ผักหวานมาพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากกินผักหวานผู้ใดอยากกินแกงเห็ดบดมาเด้อจ้า แกงผักหวานใส่เห็ดบดแกงเห็ดบดใส่ผักหวาน เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้องจ้าผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเคยกินผู้ใดมักกินต้องมาหามนิสานะคะอ๋อ เมื่อวานนี้คุณยายเก็บแล้วพี่น้องจ้า เมื่อนี้มาอัน เมื่อนี้มาเล่มเอาอีก เมื่อนี้มาเล่มเอาอีก เก็บเห็ดบดนะคะไปแกงใส่ผักหวานคุณยายได้ผักหวานมา อึ๊บ นับมนิสาสิเอามือซุป สิเอามือซุปใส่มะเขือด้วยไม่ให้คุณยายไปขายหมดหรอก เอาเมื่อกินน้ำพี่น้องจ้าแบ่งขายน้ำ อันไหนมันเหลือกินก็ต้องขาย เอาหมดเลยมันรุ่นอ่ะนะ รุ่นนี้เอาหมดเลยพี่น้องจ้าเพราะว่ารุ่นน้อยมันบ่ยังบ่มี รุ่นเล็กขึ้นมาใหม่มันยังไม่มีแต่ถ้ามีหมู่มันก็เอาไว้ได้เนาะ ถ้ามีหมู่มันก็เอาไว้ได้ถ้าหมู่มัน อึ๊บอันนี้มันยังบ่เห็นหมู่มันก็เลย ต้องเก็บหมด เพราะว่ามันนิสาสิเอามือ สิเอามือไอ้นั่นมือซุปใส่มะเขือ เก็บมะเขือไว้แล้วพี่น้องจ๋า เก็บมะเขือไว้แล้ว กับคงกับเขาคงบ่ได้เฮ็ดให้กิให้เบิ่งดอกพี่น้องจ๋า มันยากเนาะ ให้มันพร้อมกว่านี้ซะก่อน ให้มันพร้อมกว่านี้ซะก่อนเดี๋ยวจะทำของหวานเดี๋ยวจะทำแกงหน่อไม้เดี๋ยวจะทำอาหารอีสานให้เบิ่ง เอาเมนูจากสวนนี่แหละไปทำเอาของในสวนนี่แหละไปเฮ็ดเนาะพี่น้องจ๋า เก็บของในสวนนี่แหละ ไปเฮ็ดสู่พี่น้องกินนะโอ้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  โอ้ยพลาดขอน มีมัดละเนาะ เกือบผ้าเฮ็ดล้ม เกือบผ้าเฮ็ดล้มพี่น้องจ๋า การตะเว้าการตะเบิ่งเฮ็ดหลาย การแต่เมามอย การแต่เมามอยเรื่องเก็บเห็ดหลาย ขอนผลิกเลยห่าน คือบ่ได้คิดตัวอย่างนะ คือบ่ได้คิดตัวผู้ใดนะ คือสิ ลงโทษกันแท้ หมดพี่น้องจ้า อันนี้คอนใหม่แล้วอันนี้ คอนใหม่ยังบ่ออก ไปเลาะเบิ่งทางพี่ก่อน ทางพี่คอนเก่าทางพี่คุณยายเก็บหมดแล้ว คุณยายเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้รอบนึงล่ะ คุณยายเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้รอบนึงแล้วเพราะว่ากลัวมันแก่ อันนี้มันเล็มเอา มาเล็มเอาไปเพิ่มกับหมูมัน ไปเบิ่งผักหวานกับคุณยายพี่น้องจ้า เบิ่งผักหวานกับเบิ่งเห็ดบดที่คุณยายเก็บไปไว้ ไปดูของไปตลาดกับคุณยายดีกว่า คุณยายได้อะไรมั่งพี่น้องจ๋าไปดูกันเลยค่ะ
ใส่กันมื้อนี่ คันบ่แซ่บโลดนี่ฮะ
คุณได้ยายผักหวานมาพี่น้องจ้า
ผักหวานจ้ะผักหวานไผสิมากินนำมาจ้า
อืมห้าสิบบาทมันนี่ยาย
แม่น โพนหนึ่งอำอนามาไหม
นี่บ่ห้าสิบ
คือกันมาเออ
กองนี้ห้าสิบบาท
มาจ้ามาจ้าไผสิมากินนำ
มีทั้งเห็ดบดมีทั้งอัน ผักหวานพี่น้องจ้า
มื้อแลงคุณยายจะขึ้นบ้านใหม่มาเด้อไผสิมา
อื
แกงเห็ดบดใส่ผักหวาน
ม
โอ้ แซ่บแท้เด้อพุ่นน่ะ บ่แซ่บนี่ก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า แกงเห็ดบดใส่ผักหวานค่ะผักหวาน
ป้ามีแต่ยอดใหญ่ๆ
ผักหวานอยู่ตู้เย็น
ผักหวานป่าพี่น้องจ้าเบิ่งพู
ยกมามันเด้อ
งามค่ะ อืมคุณยายได้ผักแซ่บแล้วมื้อนี้ ผักตามฤดูกาลมาแล้วพี่น้องจ้า ผักก่อน ป้ามพร้อมเห็ดบดเลยวะ
แม่น
นี่ เห็ดบดแกงใส่ผักหวานขาดไข่มดเนาะยายบ่ได้แย่ไข่มดอยู่ในอันข้างเหือน
พุ่นน่ะผักหวานก็ยังบ่ได้เก็บหมดเลยนี่
อื
เก็บเอาเด้อในโขนนะ
ม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เห็ดบดก็มีแต่
เอาคู่กันด้วยนี่นี่นี่
หนาปึ๊ด
ป้าพี่น้องจ้าผักหวานแกงใส่เห็ดบดเห็ดบดแกงใส่ผักหวาน นี่
ของคู่กัน
เมนูตามฤดูกาลมาแล้วพี่น้องจ้า
ของคู่กัน
มาเด้อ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 
เห็ดบดแกงใส่ผักหวานผักหวานแกงเห็ดบด
วันนี้คุณยายได้ผักหวานเด้อ
ไผสิมากินนำมาเด้อจ้า
แกงเห็ดบดใส่ผักหวานแกงใส่ไข่มดพี่น้องจ้า มาแล้วฤดูกาลผักหวาน
อาหารคุณยายทางนั้นก็คั่วแมงซอน
คั่วแมงซ้อนยังบ่แล้วอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้ได้สองหม้อนี่ อันนี้คั่วแมลงนะคะ คั่วแมลงซอนค่ะ มันพี่น้องจ๋ามัน
อืม
ของคุณยายไปตลาดวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ห่อแม่งเหลือห่อแม่งกับห่อผักหวานเนี่ยแหละค่ะพี่น้องจ๋า ป้าสะอ่อนแต่ผักหวานนี่แล้วเบิ่งหเบิ่งอืมห่อบักใหญ่ กองจุนพูนอยู่ ห้าสิบบาทเบิ่งโลดแลนใส่กันเบิ่งนี่อยู่ตลาดมีอะไรยาย
ยัง
ห่านอยู่ตลาดยังบ่ได้มีเด้อ
ของคุณยายนี่ล่ะ
ของคุณยายเจ้าแรกเลยพี่น้องจ้าป้าตัดสะอ่อนค่ะ ไปเบิ่งของคุณยายวันนี้มะกอกเยอะด้วยนะคะพุทธโหมักทั้งมะกอกทั้งมะฮุ่งพี่น้องจ้า ของคุณยายไปตลาดมะกอกถุงเบ้อเร่อเลย ยังไม่ได้แพ็คพี่น้องจ้ายังไม่ได้เตรียมขึ้นรถทาครัวแม่งก่อนอ๋อตาสะอ่อนคักมักหุ่งผักสมปิพี่น้องจ้าเก็บอยู่ในสวนนี่แหละผักสมปิทุกอย่างมะเขือมะแขผักสลัดผักกาดผักกาดดอกผักโอ้ยหลายอย่างพี่น้องจ้าพร้อมมื้อนี้พร้อมไปตลาดผักกระเดามันผักกระเดาหวานลวกเรียบร้อยผักกระเดาก็ลวกเรียบร้อยผักกระเดาก็ลวกเรียบร้อยเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะบายคลิปนี้สวัสดีค่ะ